สวัสดีครับ มาดู ผลงานพระเครื่องนะครับ นี่หลวงพ่อคูณรับเสด็จนะครับ กลับมาแรงอีกแล้วนะครับ สามโค้ดผิวไฟสวยๆ เหรียญรับเสด็จหลวงพ่อคูณ ต่อโค้ดคมๆชัดๆนะฮะ ผิวไฟ เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท หลวงปู่ทวด เอ็ม สิบหก อาจารย์นอง เอ็ม สิบหก อาจารย์นอง วัดทรายขาว ประสบการณ์ดีนะครับรุ่นนี้ พระสวยนะครับ คมชัด เอา แปดร้อย บาท หลวงพ่อเงินเนื้อนวะนะครับ รุ่นเจริญเลข นัมเบอร์ สองศูนย์นะครับ เนื้อนวะ ออกจากวัด สองพันห้าร้อย บาทนะครับ เอาไป หนึ่งพัน บาทนะ หนึ่งพัน บาท หลวงพ่อเงิน เหรียญ ชินราชเนื้อตะกั่วไม่ทราบที่หลังจาน หลังจานเต็ม เนื้อสวยมาก เอา หกร้อย บาทนะ เหรียญยี่สิบห้าพุทธศตวรรษนะครับ เนื้ออัลปาก้า พระสวยนะ ผิวเป็นน้ำทองเลยนะ เนื้ออัลปาก้า เก็บดีมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวยกมือด้วยนะ
เอา เจ็ดร้อย อ่า เจ็ดร้อย บาท อุ้ย โห ขนลุกเลย เสียว เนื้อผง เนื้อดินนะครับ ยี่สิบห้าพุทธศตวรรษ
ไม่เสียงดัง ไม่ดัง ดูว่า
เอา สี่ร้อย บาทนะครับ พระสวยนะ สี่ร้อย บาท สี่ร้อย บาท หลวงพ่อวัดดอนตันนะครับ หลวงพ่อวัดดอนตัน สวยแชมป์โลกนะครับ เหรียญนี้ เหรียญ เหรียญงาช้างใหญ่นะครับ อ่า เหรียญงาช้างใหญ่ ปีหนึ่งแปด ผิวสวยนะครับ ผิวเป็น ประหลอดนะฮะ ผิวเป็นน้ำมันก๊าซเลย แชมป์เลยนะครับเหรียญนี้เอาแปดร้อยบาทอุ้ย แปดร้อยบาท
นะครับ
กองจะล้มอย่างเดียวเลย
พี่ครับ สี่สี่สี่
หลวงปู่นายนะวัดบ้านแจ้งรุ่นปืนแตก พระสวยคมชัด
อ่า พี่ออกออกหน่อยเดี๋ยวโดนบีบเดี๋ยวโดนบีบ
เอา สวยคมชัดเอา
เอ้า ยังไม่ขึ้น
เอาพันสามปู่นายพันสาม
เอาคิดใหม่ แบบใส่ดินสอใหม่
เหรียญเอ่อ เป็น พระ คล้ายๆกับ เขาเรียกเนื้ออะไรดี
เดี๋ยวควักอาวุธก่อนนะ
ในหลวงทรงผนวดนะครับในหลวงทรงผนวด
ได้แล้วครับขึ้นราคา
ในหลวงทรงผนวด ปีศูนย์ห้า พีคพีคเนี่ยสามสี่พันนะตอนนี้ก็ลงมาจปรนะครับเอา ในหลวงทรงผนวด เอาพันหนึ่งนะครับหนึ่งพันบาท
อ่า
รูปหล่อหลวงปู่ทวดปีหนึ่งหนึ่งนะ รูปหล่อหลวงปู่ทวดปีหนึ่งหนึ่งออกวัดช้างให้
ให้หมอเขามาดูป่ะ
ปีหนึ่งหนึ่งออกวัดช้างให้เอาหกร้อยบาท
โอเคเอาแท็กให้
รูปถ่ายซีเปียหลวงพ่อธรรมจักร
ที่สามสู้ก่อนไหมพี่ที่สามสู้ก่อนไหม
วัดธรรมมูล วรวิหารนะครับจังหวัดชัยนาท รูปถ่ายซีเปียนะครับ สองสี่หกหก หลวงปู่สุขปลุกเสกนะครับ
อ่า ใช่
นี่หลวงพ่อธรรมจักร องค์นี้คือองค์ดั้งเดิมนะครับองค์ที่ลอยมากับน้ำนะปัจจุบันนี้จะ ปั้นทับองค์เก่านะครับจะเป็นองค์ ที่อยู่ในวิหารองค์ใหญ่นะคือทับองค์นี้นะเนี่ยอันนี้คือต้นฉบับเลยนะของที่มาทีแรกเลยองค์แรกเลยนะดั้งเดิม แล้วที่เห็นอยู่ที่ ที่ในโบสถ์เนี่ยคือเป็นองค์ที่เขาปั้นทับองค์เก่านะครับองค์จริง เนี่ยซีเปียนะครับกระดาษซีเปีย สองสี่หกหก กระดาษเดียวกับนั่งหวายของหลวงปู่ศุขนะครับ เอา เอาสี่พันห้านะแบ่งปันสี่พันห้าร้อยบาท หลวงปู่ศุขปลุกเสกสองสี่หกหก องค์นี้ซื้อมา สองพันห้าเอาเท่าทุนเลย กรอบทองเก้าสิบนะครับกรอบทองเก่าเก้าสิบเอาสองพันห้าร้อยบาท วันนั้นมีคนต่อเท่าไหร่ยี่สิบสองไม่ได้ขาดทุน
เลิก
<laughs> เอาสองพันห้า
มา
ปิดตาห้าเหลี่ยมหลวงปู่หน่ายวัดบ้านแจ้ง เอาหกร้อยบาทแล้วกัน สวยผิวลุ้ง พระปกหลวงพ่อโตวัดบ้านกล้วยนะครับปกหลวงพ่อโตวัดบ้านกล้วย ประสบการณ์นะ พระหล่อเก่านะมีประสบการณ์สูง
ไอ้
หลวงพ่อโตวัดบ้านกล้วย
โอ้โห น่ากลัวจริง โอ้เจอ กลัว อืม
โอเค
คนดูนี่
โอเค
ปกหลวงพ่อโตวัดบ้านกล้วยเอา
อุ้ย
เอาพันหกแล้วกันหนึ่งพันหกร้อยบาท
มีอะไรจะบอกเรื่องรอบติดสามรอบติด
ขุนแผนอาจารย์ชุมนะครับหลังดาบไขว้นะฮะม
เอ้าทำไมี
ชันโลงติดมาด้วยนะมวลสาร
มัน มันมันมันแทงหนึ่งครั้งก็กดเลย
เนื้อว่านสบู่เลือดนะครับขุนแผนอาจารย์ชุมเอาหกร้อยบาท
เฮ้ยพี่ผมนึกออกแล้วงั้นหาตังค์เล่นกันเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ฟออสี่หนึ่งหนึ่งสี่คน
เหรียญ งูเล็กนะครับงูเล็กหลวงพ่อเอีย
ดู อ่ะ มา อันนี้อันนี้หาที่หนึ่งมา
วัดบ้านด่านนะครับหลวงพ่อเอีย งูเล็กหลวงพ่อเอีย พระสวยมากนะครับผิวเดิม
อ๋อมาคันใช่ไหมสอง
อันนี้เป็นบล็อกนิยมนะสองขีดนะจะเป็นตรงนี้จะมีสองขีด นิยมสองขีดนะ
เอ้ยไม่ใช่ใช่ใช่ไฟเอ็มนี่กว่า มามา
ผิวออกเป็นแบบ มะขามเปียกนะ
สาม
แต่พระไม่ได้ใช้นะครับผิวธรรมชาติ
ไฟเอลหลบไฟเอลหลบ
หลวงพ่อเอียงูเล็กหลวงพ่อเอียเอาหนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะครับหนึ่งพันสี่ร้อยบาท เหรียญรุ่นแรก หลวงพ่อฤาษีลิงดำ
ยังยัง
กูผู้ชนะนะครับหลังกูผู้ชนะ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เอาหกร้อยบาทรุ่นแรกหกร้อยบาท หลวงพ่อรวยสองเหรียญนะครับ อายุวัฒนมงคลนอนกล่อง พระสวยผิวลุ้งนะครับนอนกล่อง คู่นี้นะครับเอาหกร้อยบาทรวมส่งนะ สวยๆผิวลุ้งทั้งคู่แล้วสวยๆเลย หกร้อยบาทนะครับใครสนใจก็ ทักไลน์มานะครับทักไลน์อ่าไลน์ ทักไลน์นี่ค้นหาจาก ไอ ดี ไลน์นะครับ A C A L L V E T E นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ